สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานสิ่งของส่วนพระองค์ให้กับคณะแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังห้องอเนกประสงค์ชั้น สิบสาม อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในการพระราชทานสิ่งของส่วนพระองค์แก่คณะแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ สำหรับนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในการนี้พระราชทานหน้ากากผ้าซึ่งตัดเย็บจากผ้าลายกราฟิกทรงออกแบบจากแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกแก่นายกแพทยสภา พระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และพระราชทานน้ำยาฆ่าเชื้อแก่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปแจกจ่ายเพิ่มเติมให้แก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศที่ขาดแคลน จากนั้นทรงมีพระดำรัสชื่นชมและให้กำลังใจแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ร่วมกันดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ข้าพเจ้าต้องขอแสดงความขอบคุณแก่แพทย์และพยาบาลทุกท่านของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์รวมไปถึงแพทย์พยาบาลจากทั่วประเทศที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สืบเนื่องจากการที่ข้าพเจ้าได้มอบเวชภัณฑ์ให้แก่กระทรวงสาธารณสุขครั้งที่แล้วข้าพเจ้าได้ได้รับรายงานจากทางกระทรวงว่า เวชภัณฑ์ดังกล่าวได้ถูกส่งไปยัง แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้แพทย์พยาบาลได้รับอุปกรณ์การป้องกันเชื้อในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้ข้าพเจ้าขอแสดงความชื่นชมแพทย์สมาคมในโครงการนักรบเสื้อขาวสู้ภัยโควิด สิบเก้า ที่ข้าพเจ้าร่วมสมทบทุนเพื่อจัดหาความคุ้มครองชีวิตให้แก่แพทย์พยาบาลที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการจัดหาความคุ้มครองชีวิตไปยังบุคลากรแพทย์ในสาขาอื่นๆอีกด้วย ที่ต้องร่วมเป็นผู้ดูแลคนไข้โควิด สิบเก้า นอกเหนือจากแพทย์และพยาบาลแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของการติดโรค จะมีแนวโน้มดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านอย่าชะล่าใจอย่าประมาทในการต่อสู้ในครั้งนี้ข้าพเจ้าตระหนัก เป็นอย่างดีว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศยังขาดแคลนเวชภัณฑ์หลายอย่างในวันนี้ข้าพเจ้าจึงต้องการที่จะมอบหน้ากาก และเจลแอลกอฮอล์ที่ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกรวมไปถึงน้ำยาฆ่าเชื้อให้แก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะไปแจกจ่ายต่อโรงพยาบาลต่อไปข้าพเจ้าทราบว่าสิบจังหวัดที่มีอัตราสูงสุดอยู่ที่ภาคใต้ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความห่วงใยไปยังประชาชนทางภาคใต้ และคงต้องขอความร่วมมือจากแพทย์พยาบาลผู้บริหารราชการทุกท่านที่เกี่ยวข้องให้ความรู้และดูแลสถานการณ์ทางภาคใต้ อย่างใกล้ชิดด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงมีประสงค์ที่จะมอบเวชภัณฑ์ต่างๆให้แก่โรงพยาบาลทางภาคใต้ ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจะมีการนัดส่งมอบในเร็ววันนี้ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าหวังว่า อีกไม่นานนี้ประเทศไทยจะชนะในการต่อสู้โรคโควิด สิบเก้า ด้วยแรงกายแรงใจของเหล่าแพทย์และพยาบาลทุกท่านข้าพเจ้าจึงขออวยพรให้แพทย์และพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งสมบูรณ์มีสติมั่นคงเพื่อช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยทุกท่านต่อไป
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงห่วงใยแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนเวชภัณฑ์และหน้ากากอนามัยในการปฏิบัติงานจึงทรงมีพระประสงค์ที่จะผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและหน้ากากผ้าในนามแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกโดยได้เสด็จไปทรงผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพิ่มเติมด้วยพระองค์เองณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงโปรดให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทานซึ่งประกอบด้วยหน้ากากผ้าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือในแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกและน้ำยาฆ่าเชื้อไปมอบให้แก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆที่ปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์อย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมกันนี้ทรงโปรดให้นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานส่วนพระองค์ไปมอบให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสประกอบด้วยหน้ากากผ้าที่ตัดเย็บจากผ้าลายกราฟิกทรงออกแบบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกและน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อจากการปฏิบัติงานยังความปลื้มปิติแก่บุคลากรทางการแพทย์และสำนึกในพระกรุณาเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง และที่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลาทรงโปรดให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญสิ่งของพระราชทานได้แก่หน้ากากผ้าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกและน้ำยาฆ่าเชื้อไปมอบให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลยะลาโรงพยาบาลรามันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาโรงพยาบาลบันนังสตาโรงพยาบาลทานโตโรงพยาบาลกรงปินังและโรงพยาบาลกาบังเพื่อใช้ในการป้องกันและดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์ ส่วนที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตทรงโปรดให้นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยหน้ากากผ้าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือในแบรนด์สิริวัณวรีแบงคอกและน้ำยาฆ่าเชื้อไปมอบแก่ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตผู้แทนโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโรงพยาบาลถลางโรงพยาบาลป่าตองโรงพยาบาลฉลองและโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อบุคลากรทางการแพทย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขเป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทรงยึดถือความกตัญญูกตเวทีเป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัยดังเช่นพระมหากษัตริย์ไทยทุกยุคทุกสมัยที่นอกจากจะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุรพการีแล้วยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชพระราชทานแก่พระราชวงศ์ผู้ใหญ่ตลอดจนข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้สูงอายุบางพระองค์ตามโบราณราชประเพณีเป็นการแสดงพระราชกตัญญุตาธรรมและพระมหากรุณาธิคุณ เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาแต่โบราณและมีกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาอาทิการสรงน้ำพระซึ่งมีสองแบบคือการสรงน้ำพระพุทธรูปและสรงน้ำพระภิกษุสงฆ์เพื่อแสดงความเคารพต่อปูชนียบุคคลและเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มศักราชใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถุงพระราชทานแก่ประชาชนในชุมชนแออัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ถูกผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ชุมชนแออัดของกรุงเทพมหานครซึ่งถูกผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบสาม ถุงไปมอบแก่ประชาชนใน สิบสี่ เขตได้แก่เขตธนบุรีเขตบางนาเขตลาดกระบังเขตดินแดงเขตคันนายาวเขตคลองสามวาเขตตลิ่งชันเขตราชบูรณะเขตบางขุนเทียนเขตทุ่งครุเขตบางบอนเขตหนองแขมเขตสะพานสูงและเขตจอมทองรวม เจ็ดสิบสาม ชุมชนอาทิ ชุมชนวัดใหญ่ศรีสุพรรณชุมชนหลังไปรษณีย์สำเรชุมชนวัดหิรัญรูจีชุมชนเลียบทางด่วนบางนาชุมชนใต้ทางด่วนดินแดงชุมชนช่องลมหลังฉางชุมชนโรงช้างชุมชนทองกิติชุมชนวัดช่างเหล็กวัดเรไรชุมชนวัดมะกอกชุมชนศาลารวมน้ำใจพัฒนาชุมชนแจงร้อนชุมชนคลองใหญ่ชุมชนวัดนาคสี่บาทชุมชนเทียนทะเลชุมชนคลองบางพรานพัฒนาชุมชนริมคลองพระยาราชมนตรีชุมชนกองขยะหนองแขมชุมชนบัวขาวชุมชนศิลปเดชและชุมชนภูมิใจเป็นต้น เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ขับรถรับจ้าง จักรยานยนต์รับจ้าง แม่บ้าน และเก็บของเก่าขาย ซึ่งมีรายได้ไม่แน่นอน ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพและรายจ่ายในครัวเรือน สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่ได้รับถุงพระราชทาน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น
เจ็ดสิบแล้วก็ยังไปทำงานอยู่อะค่ะ รับจ้างเป็นแม่บ้านมั่งอะไรมั่งเขาสั่งหยุดเขาก็ไม่มีเงินจ่ายอะค่ะปลื้มปิติอย่างยิ่งค่ะไม่เคยได้ก็ดีใจมาพูดไม่ออก ดีมากเลยที่พระองค์ยังทรงเมตตาโอ้ยคนยากคนจน ขอบพระคุณพระองค์มากค่ะ เพราะว่า ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้แบบนี้นะคะ คือจะเอาออกแล้วก็จะซักให้ดีก็เอาไว้บูชาเพราะว่าทั้งเกิดไม่เคยได้รับเลยความสูงสุดแบบนี้นะคะเราก็มีร่มโพร่มไทรแค่นี้เนาะจะไปพึ่งใครพระองค์ยังเมตตาก็ขอบพระคุณยิ่งๆเลยค่ะ
ปลาบปลื้มทุกคนรักท่านทุกพระองค์เลย รักมากๆขอให้ท่าน ทรงพระเจริญค่ะ ทั้งพระราชินีด้วยนะคะทั้งสองพระองค์เลยจ้ะ
เราเหลือเงินก้อนสุดท้ายแล้วว่า ถ้าท่านเป็นเช่นนี้เราก็ไม่ไปหาตรงไหนพี่ ไม่มีไม่มีราย รายรับเลยมีแต่รายจ่าย เราก็ต้องเลี้ยงลูกมาทั้งชีวิตไปอีกถ้าเกิดไม่ได้ท่านเราก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อมาใช้เหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลย รักท่านมากอ่ะรักทุกพระองค์ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระเมตตาพระราชทานถุงพระราชทานแก่ประชาชนในชุมชนแออัดในเขตต่างๆของกรุงเทพมหานคร รวม หกร้อยยี่สิบห้า ชุมชน จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ถุง ซึ่งสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนต่อการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชนได้เป็นอย่างดีต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่า และไม่ทรงทอดทิ้งประชาชนในยามที่เกิดภาวะวิกฤตทุกสถานการณ์ มูลนิธิชัยพัฒนารับมอบห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อพระราชทานเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันนี้ที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้รับมอบห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเปรียบเสมือนหน่วยหน้าและเป็นกำลังหลักในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยในระยะแรกพระราชทานแก่โรงพยาบาลสี่แห่งในภูมิภาคต่างๆได้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหาจังหวัดยะลาซึ่งในวันนี้ได้มอบห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อพระราชทานแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหาจังหวัดยะลาเป็นแห่งแรกและจะนำไปมอบให้กับสามโรงพยาบาลที่เหลือต่อไป สำหรับห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อนี้เป็นห้องตรวจเชื้อความดันลบหรือบวกแบบเคลื่อนที่ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อระหว่างการตรวจวินิจฉัยสำหรับใช้ตรวจวินิจฉัยโดยไม่ต้องสัมผัสกับผู้ป่วยเหมาะกับการใช้งานกับคนไข้นอกที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก โดยผู้ที่สนใจสามารถร่วมบริจาคเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนากองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการให้ในการช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด ต่อ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สอง ห้า เก้า วันเดียวกันนี้ที่อาคารศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีส่งมอบเครื่องช่วยหายใจพระราชทานโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยและทรงมีพระดำริที่จะช่วยเหลือแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ให้มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดซื้อเครื่องช่วยหายใจจำนวนสิบเครื่องโดยพระราชทานแก่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวนห้าเครื่องได้แก่โรงพยาบาลปัตตานีโรงพยาบาลยะลาโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า อีกทั้งจัดไว้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จำนวนห้าเครื่องเพื่อให้โรงพยาบาลต่างๆสามารถขอยืมไปใช้ในกรณีที่เครื่องมือไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วย ในการนี้ได้พระราชทานแอลกอฮอล์เจลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยกระทรวงสาธารณสุขจะส่งมอบแอลกอฮอล์เจลพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลจังหวัดต่างๆต่อไป ในการนี้เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำคณะไปเยี่ยมชมห้องตรวจคัดกรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งตั้งอยู่ภายในศูนย์การแพทย์จุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นนวัตกรรมการให้บริการตรวจและคัดกรองผู้ป่วยที่สงสัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบมีระยะห่างระหว่างผู้ป่วยกับผู้ให้บริการรักษาตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่เชื้อด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ